สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับซึ่งคอลัมน์นี้ก็ลงตีพิมพ์ในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ฉบับประจำวันที่สามสิบ เดือนพฤศจิกายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณเปลวให้หัวข้ออย่างนี้ครับบอกว่ารอยบุญหรือรอยบาปภาคสอง เริ่มต้นอย่างนี้นะครับ คุณเปลวบอกว่านักจัดชุมนุมและนักจัดกิจกรรมสาธารณะทั้งหลายเนี่ยได้โปรดดูนะครับ ขบวนการหรือว่าขบวนรณรงค์ล่าล้านชื่อขับไล่ แอมเนสตี้ ออกไปที่สีลมเมื่อวานนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เนี่ยให้ดูเป็นแบบอย่างว่าจัดอย่างไรทั้งไม่ผิดกฎหมายทั้งไม่ล่วงล้ำก้ำเกินสิทธิ์ของคนอื่นทั้งเป็นการทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยเพื่อที่จะพิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เห็นไหมครับ แต่ละคนที่มาร่วมรณรงค์ล่าหนึ่งล้านรายชื่อเพื่อขับไล่ แอมเนสตี้ เนี่ยทั้งการแต่งกายทั้งกิจกรรมการแสดงออกเนี่ยบ่งบอกชัดเจนว่าเป็นอารยชนเป็นอารยชาติอย่างชัดเจน การรณรงค์สาธารณะก็แจ้งให้เจ้าหน้าที่เนี่ยอนุญาตก่อน การแสดงเจตนาทางการรณรงค์ก็สุภาพเรียบร้อยเคลื่อนขบวนอยู่ในกรอบไม่ไปเกะกะกีดขวางการจราจรทุกอย่างเนี่ยอยู่ในหลักสิทธิมนุษยชนคือใช้สิทธิ์ของตนด้วยการเคารพสิทธิ์ของผู้อื่น ไม่ป่าเถื่อนไม่ยึดประโยชน์ตนไม่ปิดถนนสร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมโดยส่วนรวมก็เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา สี่สิบสี่ แหละครับที่บอกว่าบุคคลย่อมมีเสรีภาพในการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธ เรียกว่าเป็นการทำหน้าที่ปวงชนชาวไทยตามมาตรา ห้าสิบ นะครับซึ่งระบุเอาไว้ว่าบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้ครับ หนึ่ง พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข และข้อหกนะครับเคารพและไม่ละเมิดสิทธิและเสรีภาพของบุคคลอื่นและไม่กระทำการใดที่อาจจะก่อให้เกิดความแตกแยกหรือเกลียดชังในสังคม เอาละครับการขับไล่ แอมเนสตี้ เนี่ยไม่ก่อความแตกแยกหรือเกลียดชังนะครับแต่เป็นการตรงกันข้ามซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเป็นการพิทักษ์รักษาความเป็นหนึ่งเดียวของประเทศในความเป็นราชอาณาจักรไทยเอาไว้ คือท่ามกลาง แอมเนสตี้ มีพฤติกรรมร่วมขบวนแบ่งแยกล้มล้างทั้งราชอาณาจักรและสถาบันกับขบวนการสามนิ้วเนี่ยก็ปลุกปั่นให้คนไทยขึ้นมาชังชาติเสี้ยมแซะให้โกรธเกลียดกันทางสังคมรักสามัคคีให้เกิดช่องว่างเพื่อให้อำนาจนอกชาติเนี่ยแทรกเข้ามาเป็นเจ้าเข้าครอง กลุ่มคนที่เขารักชาติศาสตร์กษัตริย์ จึงต้องออกมาทำหน้าที่เฉดหัวตัวถ่วงสังคมชาติซึ่งก็คือ Amnesty เนี่ยให้ออกไปจากแผ่นดินไทยซะ เรื่องของชาติไทยนะครับเป็นเรื่องของคนไทยให้คนไทยเนี่ยเขาว่ากันเองครับ Amnesty ไม่ต้องเผือกเป็นกรวดตะวันตกในเกือก กัดตีนคนไทยหรอกครับมึงมาทางไหนก็ไสหัวออกไปทางนั้นได้เลย ล้านชื่อนั่นแหละครับ ที่เสกสกลเว้นที่ว่างให้ผมหนึ่งชื่อก็แล้วกันเรื่องอย่างนี้เนี่ยพูดมากเจ็บคอเปล่าๆครับมันต้องร่วมกันทำด้วยเพื่อชาติบ้านเมืองจะได้ทำรงอยู่อย่างยั่งยืนนะครับ เอาละมีข่าวดีจะบอกครับ ไม่ใช่ข่าวสีบที่ผมรู้คนเดียวแล้วมากระซิบ ซ่อขู่ท่านหรอกนะครับ เป็นข่าวที่เปิดเผยไปทั่วไปแล้วนะครับวันที่ห้าธันวาคมที่จะถึงนี้เวลา สิบหกนาฬิกา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินี จะเสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรที่อุทยานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรเขตดุสิตกรุงเทพมหานคร ก็ไปเฝ้ารับเสด็จกันนะครับ อาจจะมีบางท่านถามว่าอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเนี่ยอยู่ที่ไหนไปไม่ถูก อ่ะรู้กันไว้แล้วก็จำกันไว้เลยนะครับอุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าที่ในหลวงและพระราชินีจะเสด็จไปประกอบพิธีก็คือที่สนามม้านางเลิ้งเดิมนั่นแหละครับ ที่ดินทั้งหมด ตรงสนามม้านางเลิ้งเนี่ยมีพื้นที่สองร้อยเจ็ดสิบเก้าไร่ เป็นที่ดินในพระปรมาภิไธยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สนามม้าไม่ได้เป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยรวมเมื่อหมดสัญญาแล้วก็ให้ย้ายออกไปพร้อมทั้งพระราชทานพื้นที่ทั้งหมดนั้น ให้สร้างเป็นสวนสาธารณะกลางเมืองหลวงอีกแห่งหนึ่งเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งหลายนั่นเอง ก็อย่างที่เว็บไซต์สำนักพระราชวังได้เผยแพร่ผังรวมอุทยานเฉลิมพระเกียรติให้ได้เห็นกันแล้วนะครับก็เป็นที่ตื่นตาตื่นใจกันกับการออกแบบสวนในลักษณะที่เป็นโมเดิร์นพาร์คไปแล้วนั่นแหละครับ คือนอกจากความเป็นสวนสาธารณะที่เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์แล้วเนี่ยที่โดดเด่นก็คือมีสระน้ำเป็นรูปเลขเก้าไทย ซึ่งมิได้เพียงเป็นสัญลักษณ์ถึงพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถเท่านั้นนะครับ แต่ยังเป็นแก้มลิงเพื่อรองรับน้ำเพื่อไม่ให้ท่วมกรุงเทพมหานครอีกด้วย โดยสระน้ำเลขเก้าไทยนี้จะผ่านน้ำเชื่อมโยงกับคลองเปรมประชากร หัวใจและศูนย์กลางของสวนสาธารณะแห่งนี้อยู่ที่พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่เก้าที่ประดิษฐานอยู่กลางสวนนั่นเองนะครับ มีสะพานหมายเลขเก้าเป็นเส้นทางเดินภายในสวนนำเข้าสู่พระบรมราชานุสาวรีย์รเก้า แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมายครับซึ่ง อุทยานเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่เก้าเนี่ยที่เป็นสวนสาธารณะในรูปแบบป่าธรรมชาติแห่งนี้คาดว่าจะแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็วันที่ ห้า ธันวาคมนี้ ซึ่งเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกนาถ ในวันอันเป็นมงคลยิ่งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพระบรมราชินีก็จะเสด็จไปทรงประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นี่แหละครับถือว่าเป็นข่าวดีที่ผมนำมาบอกกันนะครับเพื่อที่ว่าท่านทั้งหลายเนี่ยจะได้ไปเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จกันและก็ทั้งจะได้ร่วมชมพิธีวางศิลาฤกษ์แท่นฐานพระบรมราชานุสาวรีย์ด้วยนะครับเรียกว่าเป็นมงคลสูงสุดพร้อมกันทั้งสองอย่างนี้เลยซึ่งมีไม่บ่อยครั้งนักนะครับที่จะเกิดมีให้เราทั้งหลายเนี่ยได้มีบุญมีวาสนาเข้าถึง เอาละครับก็ขออีกสักเรื่องนึงก็แล้วกันนะครับ ทราบว่าวันนี้ครับวันที่สามสิบพฤศจิกายนเนี่ยท่านนายกประยุทธ์จะไปเยี่ยมประชาชนที่อุดรธานีนะครับจะไปดูความพร้อม ในการเป็นเจ้าภาพจัดมหกรรมพืชสวนโลก สองพันยี่สิบหก ที่วังนาคินคำชะโนด ดูความพร้อมเปิดรับนักท่องเที่ยวแล้วก็ไปที่วัดป่าบ้านตาด ไปตรวจความก้าวหน้าในการจัดสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์พระธรรมวิสุทธิมงคลหรือว่าหลวงตามหาบัวนะครับแล้วก็จะไปกราบนมัสการพระราชภาวนาวชิรากรหรือหลวงพ่ออินทวายสันตุสโกผู้ที่เป็นแม่งานจัดสร้างพิพิธภัณฑ์หลวงตานั่นเองนะครับแล้วก็ยังมีพระราชวชิรธรรมมาจารย์หรือว่าหลวงพ่อสุธรรมสุธรรมโมซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาดมีพิพิธภัณฑ์หลวงตาซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับต้นปีหกห้านี้ก็จะมีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการจึงเหมาะแก่การแล้วนะครับที่นายกจะได้ลงไปดูพื้นที่เป็นการล่วงหน้าเอาไว้เพราะว่าพิธีเปิดพิพิธภัณฑ์หลวงตานั้น จะเป็นงานใหญ่ที่สำคัญมากนะครับไม่เพียงเฉพาะภาคอีสานเท่านั้นหากแต่ว่าสำคัญกับประชาชนทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศด้วยนะครับ พระอาจารย์อินทวาย ซื้อที่ดินห้าสิบแปดไร่เพื่อทำถนนเชื่อมจากถนนใหญ่ตรงไปที่พิพิธภัณฑ์เพื่อความสะดวกทั้งปวงโดยจ่ายเงินเป็นงวดๆตอนนี้ก็ลงมือทำไปแล้วนะครับคาดว่าจะเสร็จทันเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็มีคณะศิษย์จัดทอดพระป่าที่สวนแสงธรรมเพื่อรวบรวมเงินสมทบค่าซื้อที่ดินก็ไปกันมากมายทีเดียวนะครับถึงขั้นที่พระอาจารย์เนี่ยออกปากว่าไม่เคยเห็นมากันมากเท่านี้มาก่อน ผมเนี่ยไม่ได้ไปดูหรอกครับดูที่เขาไลฟ์สดกันก็สาธุอยู่ที่บ้าน ผมบอกเล่าเรื่องซื้อที่ดินทำถนนเนี่ยไปหลายวันแล้วครับเห็นมีการโอนเข้าบัญชี กันมากมายทีเดียวแต่มีอยู่ท่านหนึ่งโอนผ่านมาที่ผมก็คือร้านทองพรพันธ์ที่โพธารามจังหวัดราชบุรีคุณพิลาลักษณ์สมบูรณ์สินชัยแล้วก็คุณระเบียบอารีกิจนะครับจำนวนทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาทและผมก็จะโอนเข้าบัญชีซื้อที่ดินทำถนนให้นะครับหรือถ้าเกิดท่านใดก็ตามเนี่ยที่ประสงค์ ร่วมซื้อที่ดินทำถนนเข้าพิพิธภัณฑ์หลวงตาก็สามารถโอนเข้าบัญชีออมทรัพย์ไทยพาณิชย์สาขาโลตัสบ้านผือนะครับชื่อบัญชีวัดป่านาคำน้อยเพื่อซื้อถนนเข้าเจดีย์หลวงตามหาบัว หมายเลขบัญชีครับ สี่ ศูนย์ แปด หก สาม เก้า ห้า หก สี่ เจ็ด ยังโอนได้ตอนนี้ก็โอนได้นะครับเอาละครับวันนี้ผมก็ ทั้งบุญทั้งบาปครบเลยนะครับหักลบ หักกลบลบบาปลบบุญกันแล้วเนี่ยไม่กำไรครับแต่ก็ไม่ขาดทุนนะครับ